นี่ป่ะกูพาไปทำบกเขียดแมงโชว์นิดบกคอยอยู่น้ำมูลน้ำพวกเลยเออมันเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้แค่บกพาเนี่ยเฮ้ยเป็นยังมันคืออยู่น้ำมูลน้ำพวกในช่วงนี้งตรงนี้กูเจ้าชู้ในจังหนึ่งตัวเอ้าคืออะไรเนี่ยกูครบซ่อนห้าจิ้มหายเอ้าหัวไป หัวแมีงเมงชัวผัวยังจำมันหัวอย่างวัวป่าไหนเด็กวัวป่าซอยแดียบีร้องคดตีกันเฮ้ยสู้เป็นยังสู้เป็นยังเฮ้ยสู้เป็นยังสู้เป็นยังสู้เป็นยังเฮ้ยเดี๋ยวปะลัดปะลัดมึงมาหนีก่อนปะลัดมึงมาหนีก่อนมึงอย่าฟาไปใส่มึงมาหามเขาก่อนเอกอนีรมึงเห็นว่าเขาตีกันสี่ไหเป็นยังตีสูซูตีกันที่ยังซูพี่ต่อ นกสอยไหมพี่นกสอยมันเยี่ยงนเขายเขาตีกันเจีิกเขาตีกันเจีิกผมผู้ใดน่ะนสอยก็เป็นแต่หญ้าเอ้ยัเปิดอ้ยบไอ้ยัเปิดรุที่ตีกันให้ยังสู่าง้อพ้อมาอมคุได้คุณได้ตัวนนเได้หยุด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 หหยุดหยุดหดหยุดดหยุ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 ดหดหหยุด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 หยุยุดหยุดหดหยุดหยุดหห อะไรกําหนดในพูบาเดี๋ยวเดี๋ยวบสรุปมงเป็นกําหนหอูบ้าเดยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียเดี๋ยวเดีเป็นเดี๋ยวียเเดียวเเวเดียวเเวเยเวเเวเยเเเวเเีียว